สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ tuner AROMA รุ่น เอ ที สองร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวดูวิธีการใส่ถ่านครับแล้วตอนแรกเลยนะฮะ ครับถ่านใส่ด้านหลัง นี่ครับเป็นถ่าน สามโวลต์นะฮะถ้าตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปก็จะมีนะฮะรหัสนี่นะฮะ ลงท้ายด้วยสามสองนะครับก็เป็นสองศูนย์สามสองนะครับความหนาประมาณนี้ก็ นี่นะครับถ่านใส่ด้านหลัง ใส่ถ่านใส่ถ่านเข้าไปถ่านนี้ก็แถมมาใน ชุดด้วยนะฮะโอเคใส่ถ่านเข้าไปนะครับ เริ่ม อ่าเป็นนี้แล้วก็เปิดวิธีเปิดใช้ก็ กดปุ่มข้างหลังปุ่มปุ่มหลังเนี่ยครับ ค้างไว้ อ่าทีนี้ก็ นี่นะฮะ ก็จะมีโหมด chromatic ตอนนี้เป็น chromatic ใช่ไหมกดกดปุ่มข้างหลังทีนึงปุ่มปุ่มเดียวกับที่เปิดเครื่องฮะกดทีนึงก็จะกลายเป็นกีตาร์นะฮะก็จะบอกสาย ไวโอลิน อูคูเลเล่ เบสนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองตั้งเราใช้ chromatic ก่อนดีกว่าครับ อ่า chromatic ดีกว่าครับนี่ง่ายคือคือจะบอกโน้ตอะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาตั้งให้ดูนะฮะ อ่านี่เราก็เลือกที่ chromatic ก่อนนะครับตรงตรงนี้เลือกเป็นคำว่า chromatic ก็คือเราต้องรู้โน้ตอะครับ เช่นสายบนเป็น E ใช่ไหมฮะอ่าเราดีดไปทีนึง ถ้าเลือกกีตาร์ก็จะบอกสายแต่เลือก chromatic ก็ไม่จะไม่ไม่บอกสายนะครับแต่เราต้องรู้โน้ตเป็นตัว E อ่าถ้าหย่อนไปมันก็อยู่ทางนี้นะฮะ อ่าสีสี สีเขียวคือตรงนะฮะ หย่อนไปก็เป็นสีแดงอ่าถ้าตึงไปก็เป็นสีส้ม อ่าเนี่ยครับวิธีตั้งนะฮะ ให้หย่อนลงหน่อยอ่าเหมือนครับเส้นต่อไป เราก็ต้องรู้เป็น A อ่าหมุนให้เป็น A ประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ถ้าเราถ้าเป็นกีตาร์อย่างเงี้ย เราบอกไปที่กีตาร์อ่า สายบนก็จะบอกเป็นเลขหกใช่ไหมฮะนี่อันนี้ก็หย่อนไปนิดนึงก็ตึงขึ้นมา อ่าโอเคครับ นี่สาย ตึงไปอ่านี่เป็นสายห้านะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ